วิชาเดียวกัน ถ้าเป้าหมายเนี่ยที่แตกต่างกัน นั่นแปลว่าก็เป็นไปได้ที่เราอาจจะต้องใช้วิธีสอนที่แตกต่างกันแม้จะอยู่ในวิชาเดียวกัน หรือแม้แต่เรื่องเดียวกันนะคะเราก็จะสามารถเลือกใช้วิธีสอนที่อาจจะต้องมีการผสมผสานไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการสอนนะคะเข้ามาอีกเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพแต่สิ่งสำคัญเนี่ยคุณครูจะต้องเข้าใจก่อนว่าเป้าหมายการเรียนรู้เนี่ยคืออะไรนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะวันนี้ก็ได้รับความรู้เต็มอิ่มมากๆเลยนะคะตั้งแต่ท่าน รองศาสตราจารย์ดร.ทิศนาแขมณีราชบัณฑิตของเรานะคะ แล้วก็ยังมาถึงคุณครูที่มีประสบการณ์มากมายเลยนะคะทีนี้เราลองก่อนที่เราจะ เลิกลากันไปสำหรับวันนี้นะคะเราลองมาดูว่าเราหยิบเก็บจับอะไรไปได้บ้างนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยพอเริ่มตั้งแต่ ท่านดร.ทิศนาเนี่ยก็ได้พูดถึงเรื่องของคำสำคัญอยู่3คำนะคะก็คือเรื่องของสมรรถนะเรื่องของการจัดการเรียนรู้เชิงรุกแล้วก็เรื่องของวิธีสอนที่สอดคล้องกับเรื่องของการจัดการเรียนรู้เชิงรุกนะคะด้วยลักษณะอย่างนี้นะคะเราก็จะพบว่าเรื่องราวตรงนี้มันก็จะเป็นเรื่องราวที่สอดคล้องกันหมดเลยนะคะสมรรถนะจะอยู่ในฐานะของเป้าหมายการเรียนรู้นะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเรายังไม่มีหลักสูตร ฐานสมรรถนะนะคะเรายังเป็นหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานอยู่นะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันถ้าเราต้องการที่จะพัฒนาสู่สมรรถนะเราสามารถจัดการเรียนการสอนแบบเรียกว่าการจัดการเรียนรู้ฐานสมรรถนะได้นะคะดังนั้นในลักษณะนี้เนี่ยท่านอาจารย์ทิศนาก็ให้ concept สำคัญไว้นะคะว่าเรื่องของสมรรถนะเนี่ยปรากฏว่ามีอยู่2คำที่คุณครูจะต้องเข้าใจนะคะก็คือเรื่องของสมรรถนะหลักสมรรถนะทั่วไปกับสมรรถนะเฉพาะที่สมรรถนะเฉพาะเนี่ยจะหมายถึงอะไรก็ตามที่จำเป็นต้องใช้ความรู้นะคะทักษะเจตคติตามรายวิชาของตัวเองนะคะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มพูนคุณภาพของสมรรถนะนั้นๆได้อีกจากเรื่องของสมรรถนะหลักทั่วไปพวกนี้นะคะ ดังนั้นในการ เรียนรู้เนี่ยเพื่อจะให้เกิดสมรรถนะเราก็จะพูดถึงเรื่องของการจัดการเรียนรู้เชิงรุกนะคะเพราะว่าการจัดการเรียนรู้เชิงรุกเนี่ยอาจารย์ท่านได้พูดถึงเรื่องของ จะต้องมีเรื่องของเขาเรียกว่า ปฏิกิริยาต่างๆเนี่ยไม่ใช่แค่การเคลื่อนไหวทางด้านร่างกายเนาะจะต้องมีการเคลื่อนไหวทางด้านของสติปัญญาเรื่องของอารมณ์เรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมนะคะเนื่องจากว่า Active Learning เนี่ยเขา เรียกว่ามาจากทฤษฎีที่เรียกว่า constructivism นะคะหรือ การเรียนรู้ที่ มีโซเชียลที่จะต้องช่วยกันเรียนรู้ด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสื่อสารการมีปฏิสัมพันธ์เนาะระหว่างเพื่อนกับเพื่อนระหว่างเพื่อนกับครูนะคะเพราะฉะนั้น จุดตรงนี้เองเนี่ยเขาบอกว่าอะไรก็ตามที่ทำให้คนเนี่ยได้เรียนรู้ด้วยตัวเองได้มีส่วนร่วมด้วยตัวเองเนี่ยเขาจะจดจำหรือว่าเขาจะสามารถเกิดความสามารถเกิดสมรรถนะต่างๆได้นะคะแล้วท่านก็มาถึงเรื่องของวิธีสอนอีกนะคะว่าเรื่องของวิธีสอนเนี่ย โดยทั่วไปแล้วเนี่ย เขาก็จะมีเรื่องอะไรบ้างนะคะก็คือวิธีสอนก็จะสัมพันธ์กับเรื่องของเป้าหมายการเรียนรู้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะไม่เคยหนีจากเรื่องของมาตรฐานตัวชี้วัดหรือเป้าหมายแบบใดๆก็ตามที่เป็นเป้าหมายการเรียนรู้นะคะดังนั้นเวลาที่เราจัดการเรียนรู้คุณครูเราก็จะต้องมีการตั้งจุดประสงค์การเรียนรู้เนาะเพื่อให้เป้าหมายต่างๆเนี่ยมันเล็กลงแล้วเราจะสามารถที่จะจัดการเรียนรู้ได้ง่ายขึ้นนะคะซึ่งท่านอาจารย์ทิศนาก็พูดถึงเรื่องของวิธีสอนนะคะที่น่าสนใจมากๆมีความแบบลึกซึ้งมากๆก็คือลักษณะของสมมติว่าวิชาเดียวกันถ้าเป้าหมายเนี่ยที่แตกต่างกันนะคะนั่นแปลว่าก็เป็นไปได้ที่เราอาจจะต้องใช้วิธีสอนที่แตกต่างกันแม้จะอยู่ในวิชาเดียวกันหรือแม้แต่เรื่องเดียวกันนะคะเราก็จะสามารถเลือกใช้วิธีสอนที่ อาจจะต้องมีการผสมผสานไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการสอนนะคะเข้ามาอีกเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพแต่สิ่งสำคัญเนี่ยคุณครูจะต้องเข้าใจก่อนว่าเป้าหมายการเรียนรู้เนี่ยคืออะไรนะคะแล้วคุณครูก็ไปดูซิว่าแล้วอะไรอะจุดประสงค์ของวิธีสอนนั้นๆที่เราจะใช้เนี่ยเขามีจุดประสงค์อย่างไรมีวัตถุประสงค์ที่ต้องการให้เด็กเกิดอะไรนะคะ องค์ประกอบสำคัญสำคัญที่ขาดไม่ได้คืออะไรนะคะเหมือนกับถ้ายกตัวอย่างง่ายๆถ้าเราพูดถึงเรื่องของการสอนสาธิตสมมตินะคะแปลว่าองค์ประกอบที่ขาดไม่ได้เลยขั้นตอนที่สำคัญนั้นคือเรื่องของการสาธิตถูกไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้เองเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าวิธีสอนนั้นๆเนี่ยมันมีเป้าหมายอย่างไรนะองค์ประกอบสำคัญสำคัญเนี่ยตรงไหนที่ขาดไม่ได้เราจะต้องมีเรื่องเหล่านั้นนะคะมากกว่านั้นเนี่ยท่านได้พูดถึงว่า ในแต่ละวิธีสอนเนี่ยก็มีข้อดีข้อเสียนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ การจัดการเรียนรู้เนี่ยแปลว่ามันไม่ได้สามารถมีวิธีเดียวนะคะสิ่งสำคัญเนี่ยเราจะต้องสร้างเนาะสร้างแรงจูงใจสร้างอย่างไรให้เด็กเนี่ยเกิดเรียกว่าสร้างแรงจูงใจภายนอกเพื่อให้เกิดแรงจูงใจภายในของผู้เรียนวันนี้ทั้ง7ท่านเนี่ยได้พูดเรื่องนี้ไปในทิศทางเดียวกันหมดเดี๋ยวเราค่อยๆมาคลี่กันนะคะว่าจะเป็นอย่างไร นะคะท่านอาจารย์ทิศนาก็ได้ทำการสรุปนะคะเรื่องของวิธีสอนเนี่ยว่าในแต่ละวิธีสอนเนี่ย มีเขาเรียกว่ามีวัตถุประสงค์แต่ละอย่างแตกต่างกันอย่างไร และท่านได้ยกตัวอย่างวิธีที่มีความใกล้เคียงกัน ไม่ว่าจะเป็นการสอนแบบเล่นละคร การสอนแบบ บทบาทสมมุตินะคะ หรือว่าสถานการณ์จำลองเนี่ย เวลาทิศทางที่เราจะต้องการให้เกิดขึ้นกับผู้เรียนเนี่ย เวลาที่เราพูดถึงการอภิปรายหลังจากการสอนเนี่ย เราก็จะต้องมี ประเด็นในการอภิปรายที่แตกต่างกันนะคะ เพราะว่าจุดที่ได้จะแตกต่างกัน อันนี้ก็เป็นจุดที่มองเห็นความลึกซึ้งนะคะของท่านอาจารย์มากๆเลยนะคะ ทีนี้ถัดมานะคะ พอเรามาถึงคุณครูนะคะ ใน part แรกไม่ว่าจะเป็น ครูปุ้มเนาะครูโจ๊กครูกัตนะคะ เราก็จะเห็นว่า คุณครูท่านเหล่านี้นะคะ ท่านสอนเรื่องของกลุ่มคณิตศาสตร์ วิทยาการคำนวณ แล้วก็วิทยาศาสตร์นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยท่านก็พยายามพูดถึงเรื่องของการที่จะทำยังไงให้คณิตศาสตร์เนี่ยไปอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะ คุณครูก็ได้พยายามที่จะอธิบายเนาะแล้วเราก็พอที่จะมองเห็นนะคะว่าแนวทางที่คุณครูใช้เนี่ยสามารถที่จะไปพัฒนาผู้เรียนอย่างไรนะคะ เพราะว่า หรือว่าแม้แต่อย่างครูปุ้มนะคะที่พูดเรื่องของ การช่วยกันสร้างเกณฑ์ระหว่างครูกับผู้เรียนอันนี้น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าอันเนี้ยมันหมายถึงการที่ดึงเด็กเนี่ยมีให้มามีส่วนร่วมในบทเรียนตั้งแต่แบบต้นจนจบเลยนะคะ แล้วก็มีการแบบสร้างแรงบันดาลใจเนาะเพราะว่ารูบิกของครูปุ้มไม่ได้ธรรมดาเนาะกลายเป็นดักแด้กลายเป็นผีเสื้อได้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยล้วนแต่ทำอย่างไรที่จะทำให้เด็กเนี่ยเกิดแรงจูงใจนะคะ เพราะฉะนั้น ในการเรียนรู้เนี่ยหรือแม้แต่ครูโจ๊กนะคะก็พูดถึงเนาะเรื่องของคณิตศาสตร์ที่ไม่ว่าจะเป็นการใช้กราฟใช้พล็อตใช้สถิติต่างๆเนี่ยเข้า มาช่วยแล้วก็พูดถึงการนำชีวิตประจำวันของเด็กเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้จริงๆแล้วเราก็จะเห็นว่าคุณครูทั้ง6ท่านที่มาในวันนี้เราก็จะเห็นว่าท่านเนี่ยก็ไม่ได้แบบ เรียกว่าประสบความสำเร็จเลยในครั้งเดียวนะคะ เหมือนนักรบต้องมีบาดแผลเนาะคุณครูเขาก็จะพัฒนาของเขาไปนะคะ เพื่อที่จะทำให้เกิดการเรียนรู้ของเด็กเนี่ยที่ดีที่สุดนะคะ ซึ่งพอเป็นอย่างนี้เนี่ยเราก็มาถึงสมมติคุณครูอีก3ท่านนะคะ พอถึงคุณครูอีก3ท่านเนี่ยสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันมีคำเพิ่มเติมนะคะ ก็คือเรื่องของlearning loss นะท่านได้พูดถึงเรื่องของ learning loss ซึ่งเราก็จะพบว่าพอเรียนรู้แบบออนไลน์ สิ่งที่มันขัดธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยก็คือการมีปฏิสัมพันธ์นะคะ เพราะว่า ลักษณะหรือว่าธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยมันต้องมีสังคมเนาะมีปฏิสัมพันธ์เรียนรู้ผ่านกันและกันเนี่ยมันจะทำให้เรียนรู้ได้ดีขึ้นได้ดีกว่าที่จะ เรียนรู้อยู่คนเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นพอ เกิดเหตุเนาะโควิดทุกคนกระทบหมดนะคะแล้วก็เรื่องของ learning loss เนี่ยเข้ามาอยู่ในกระแสเลยนะคะว่าเด็กๆเวลาที่เรียนรู้อยู่ที่บ้านเนี่ยเราอาจจะเรียกว่า control ห้องเรียนยากเนาะในการที่จะทำยังไงให้เด็กสนใจนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เองเนี่ยพอกลับมาเราก็จะเห็นว่า <coughs> คุณครูพูดถึงเรื่องอะไรอีกคุณครูพูดถึงเรื่องของ เขาเรียกแรงเสริมต่างๆนะคะเพราะว่าอย่าง ท่านคุณครูกระต่ายเนี่ยก็แบบสนุกสนานเนาะมีการพูดถึงเพลงมีการพูดถึงสิ่งต่างๆที่จะสามารถนำมาช่วยให้ผู้เรียนเนี่ยมี engagement สูงๆนะคะ เราจะพูดถึงไม่ได้เลยไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือครูบอลลี่นะคะคุณครูบอลลี่เนี่ย เราจะเห็นว่าท่านทุ่มเทมากๆเลยนะคะในการที่จะทำอย่างไรที่จะเด็กจะมี engagement สูงๆนะคะเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถที่จะชอบวิชานั้นก่อน engage ให้เด็กเนี่ยอยากที่จะเรียนรู้ก่อนนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราจะเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยคุณครูทุกท่านเลยนะคะ pattern ที่เหมือนกันนะคะ pattern ที่เหมือนกันขอย้ำเนาะ pattern ที่เหมือนกันคืออะไร คือสิ่งที่คุณครูพยายามที่จะทำอย่างไรให้เด็กสนใจนะคะไอ้คำว่าให้เด็กสนใจเนี่ยมันถึงเป็นโดเมนอีกโดเมนหนึ่งก็คือ affective domain นะคะที่จะทำอย่างไรให้เด็กเนี่ยไปถึงระดับที่อย่างน้อยที่เรียกว่าเห็นคุณค่าเนาะถึงหรือระดับ3ของaffective domain นี้นะคะเพราะว่า affective domain ระดับนี้เนี่ยมันสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงมันสามารถเป็นจุด turning point นะคะก็คือaffective domain ของเรานะคะก็คือตั้งแต่รับรู้นะคะตอบสนองเนาะเห็นคุณค่าแล้วก็เรียกว่าจัดระบบแล้วก็จนเป็นบุคลิกภาพของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าคุณครูทุกท่านไม่ว่าจะการพูดถึงวิธีสอนสารพัดเลยนะคะวิธีการต่างๆที่ต้องการให้เด็กเกิดแรงจูงใจวิธีการต่างๆที่ต้องการ engage ผู้เรียนเนี่ยเราสนใจเรื่องของaffective domain หรือว่าจิตใจหรือว่าความรู้สึกของผู้เรียนเป็นอันดับหนึ่งนะคะเพราะว่าเราเข้าใจหรือว่า ตระหนักได้ว่าถ้าผู้เรียนเนี่ยเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรียนรู้เนาะซึ่งมันคือระดับ3เลยนะคะเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรียนรู้เนี่ยมันจะทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะอยากต่อยอดมันเหมือนเฟืองตัวแรกอะค่ะที่เริ่มไปหมุนมอเตอร์ตัวอื่นๆนะคะที่จะทำให้อยากที่จะเรียนรู้อยากที่จะฝึกอยากที่จะทำยังไงที่จะได้ความรู้เรื่องนั้นๆนะคะเพราะฉะนั้นในลักษณะของการเรียนรู้นะคะต้องบอกว่า คำเดียวเลยนะคะที่ทุกท่านพยายามทำมากันทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะสิ่งที่แสงรุ้งเห็นนะคะก็คือแรงบันดาลใจนะคะทุกท่านเนี่ยพยายามสร้างแรงบันดาลใจก็ต้องบอกว่าขอตบมือให้คุณครูเนาะ ในการที่เป็นคุณครูผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องบอกว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ มีไม่จบไม่สิ้นเนาะเราอบรมเราเรียนรู้กันไม่จบไม่สิ้นเพราะว่า มันเป็นศาสตร์ก็จริงแต่มันมีความเป็นศิลปะด้วยนะคะความเป็นศิลปะก็คือ เป็นวิธีสอนแล้วเรายังสามารถที่จะทำยังไงให้วิธีสอนนั้นเนี่ยมีคุณภาพมากขึ้นไปอีกเราสามารถใช้เทคนิคการสอนเพิ่มเข้าไปนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเราคงพูดกันไม่หยุดได้เลยเนาะสามารถที่จะ ต่อยอดเรื่องราวทั้งหมดได้ดีนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะเพื่อให้คุณครูเนี่ยไม่เสียเวลาในการที่จะ ไปรับประทานอาหารกันนะคะก็อาจจะขออนุญาตที่จะ จบเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็ ต้องบอกว่าขอขอบคุณคุณครูทุกท่านนะคะที่มาสร้างแรงบันดาลใจนะคะแล้วก็หวังว่าคุณครูทุกท่านที่อยู่ทางบ้านเนี่ยจะได้รับแนวคิดจะได้รับข้อคิดเห็นจะได้รับแรงบันดาลใจบางอย่างที่เราจะไปปรับปรุงห้องเรียนของเรานะคะก็ขอให้คุณครูทุกคนนะคะประสบความสำเร็จในการนำความรู้นำแนวคิดต่างๆเหล่านี้ไปปรับใช้ในโอกาสต่อๆไปค่ะวันนี้อาจจะขออนุญาตที่จะจบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะ